ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Template Channel นะคะ ตอนนี้เราก็ด้านซ้ายล่างก็เราก็จะมีตัวละครเป็น VTuber ของตัวเองนะครับ เออ ซึ่งวันนี้เราจะมีห้าเรื่องหลักๆที่เราจะมา อันนี้คือผมสรุปแบบมันเอาความจริงมันมีหลายเรื่องกว่านี้มากนะครับ แต่ผมย่อมาให้เป็นห้าเรื่องหลักๆนะครับ อาจจะมีเสียงรถเข้านิดหน่อยนะครับ เพราะอันนี้คือผมอัดอยู่เอ่อเกือบจะหน้าบ้านเลยนะ อันนี้คือผมอัดอยู่เกือบจะหน้าบ้านเลยนะ มันก็เลยอาจจะมีเสียงรถเข้านิดนึง ก็หน้าบ้านผมอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็คอมผมอยู่ด้านเยื้องขวานิดหน่อยนะครับ แล้วผมตั้งอ่าหน้ากล้องไว้ด้านซ้ายนะครับ ก็เลยอาจจะมีแบบหันไปทางขวาอย่างนี้บ้าง หรือหันอย่างนี้บ้างเพื่อไปดูพัดลมหรือดูนู่นดูนี่นะครับ ก็เนาะ ก็อย่างที่เราบอกนะครับ มีห้าเรื่องหลักๆนะครับ ก็เรื่องแรกคือซ้ายล่างนะครับ อาจจะมี VTuber หรือว่าตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมาเป็น VTuber เข้ามาในฉากบ่อยๆนะครับ หลายๆคลิปนะครับ ก็ ก็อันนี้คือสรุปมาแล้วนะ ก็ถ้าคลิปมันสั้นก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือมาประชาสัมพันธ์เฉยๆนะครับ ก็เรื่องที่สองนะครับ ซ้ายบนครับ มันจะมีชื่อช่อง Template อยู่นะครับ ก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็ขอให้บอกมานะครับ คลิปนี้จะเปิดคอมเมนต์ด้วยนะ ก็นะ เรื่องที่สามครับ เรื่องคำหยาบ ใช่ เรื่องคำหยาบมันเป็นนิสัยส่วนตัวของบางคนอยู่แล้ว บางคนเขาก็พูดบ้าง บางคนเขาก็ไม่พูดนะครับ ก็สำหรับผมนะ บางทีก็จะพูด บางทีก็จะไม่พูดเลย แต่ส่วนใหญ่อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าคือผมจะไม่พูดเฉพาะตอนนั่งเล่นเกมกับรุ่นพี่ รุ่นที่เป็นแบบพี่ผมนะครับ ก็จะไม่ค่อยพูดนะครับ ก็อาจจะมีหลุดมาบ้าง แต่ว่าก็จะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ โอเคเนาะ ส่วนถ้าอยู่กับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่เข้ามาใหม่จะเป็นไอ้ปังนะครับ ซึ่งผมไม่เคยแชทกับไอ้ปังเลย หรือว่าไม่เคยอัดกับไอ้ปังเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนชอบกับไอ้ปังกันนะครับ ขอให้ทุกคนชอบไอ้ปังกันนะครับ ก็นะครับ ก็นะ ตอนนี้เราจะมีสมาชิกเพิ่มนอกจากไอ้ไทม์ ไอ้มิก ก็จะมีไอ้ปังเพิ่มนะครับ ต่อไปเรื่องต่อไปคือเรื่องที่ห้าเนาะ เอ้ย เรื่องที่สี่นะ เอ้ย เรื่องที่ห้าใช่ เออใช่สิสี่คือไอ้ปังนั่นแหละ แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องอาจจะมีพี่ปาล์มพี่เตี้ยพี่นู่นพี่นี่เข้ามาในคลิปของเรานะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่รู้นะว่ากูอัดคลิปอยู่ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจกันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ เรื่องที่ห้านะครับ ก็ จะเป็นเรื่องที่ สุดยอด นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องดีใจนะครับ ถ้าชอบช่องเรานะครับ คือผมจะกลับมาลงคลิปแล้วครับ แต่ไม่ได้ลงบ่อยแบบลงบ่อยแบบกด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 ลงนะครับ คือผมก็อาจจะดองคลิปนะครับ ดองคลิปไปเยอะเหมือนกัน แต่ช่วงที่ผมไม่ได้ลงมาเนี่ย ผมไม่ได้อัดเลยเอ้ยไม่ พยายามอัดนะครับ แต่มันไม่มีโอกาสได้แบบ เออผมพยายามอัดแล้ว มันไม่มีโอกาสได้แบบ มันไม่มีโอกาสได้ลงเว้ย เพราะบางคลิปอะมัน มันมีเสียงรบกวนเข้า มันมีเสียงนู่น มันมีเสียงนี่ ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนมั่ง ไม่ได้ทำนู่น ไม่ได้ทำนี่ อยู่ๆ อยู่ๆไฟล์ไม่พอมั่ง เอ่อ อันนู้นอันนี้มั่ง ก็คือตอนนี้เราจะเริ่มกลับมาลงแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนชอบกันนะครับ อยากให้ทุกคนชอบ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็จากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมาเป็นเดือนนะครับ หรือเป็นปีก็ไม่รู้ น่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วนะ เกือบหนึ่งปีแล้วนะ ก็คลิปหน้านะครับ ก็อาจจะมีการที่แบบ มีตัวละครอยู่ด้านซ้าย แล้วผมก็นั่งเล่นเกมพากไปนะครับ ก็นั่งเล่นไปด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป ผมจะคลิปนี้ ผมอยากบอกไว้ก่อนนะ คือคลิปเนี้ยผมไม่ได้ตัดนะครับ คือผมไม่มีเวลานะ ผมก็มีงานเรียนออนไลน์มั่ง นู่นนี่นั่นมั่ง ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้ายอดไลค์คลิปนี้เยอะนะครับ ก็เราจะเป็น เราจะผันตัวเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ นะ ก็ถ้ายอด dislike เยอะนะครับ เราก็จะล้มเลิกนะครับ เราก็จะไปเล่นปกติ แต่ไอตัวอักษรด้านซ้ายก็ยังจะขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ถ้ากด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ บ๊ายบายนะครับ ก็ไม่ได้ตัดเนาะ คลิปเนี้ยผมไม่มีเวลา